สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มานำเสนอตัวเครื่องแดงวิทยุสื่อสารสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับลูกค้า อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบเก้า บาทครับลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท พร้อมใบอนุญาตฟังชัดๆนะครับ พร้อมใบอนุญาตใช้งานนะครับใบอนุญาตใช้งานเป็นชื่อของท่านเลย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นะครับเอ่อไม่รู้ว่าจะมีถามราคาเข้ามากันอีกหรือเปล่าเนาะนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับพร้อมใบอนุญาตใช้งานนะครับใบอนุญาตชื่อของท่านเลยนะครับผมเอกสารที่จะต้องส่งมาให้ทางร้านนะครับเป็นรูปถ่ายบัตรประชาชน เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวทางร้านจัดการยื่นขออนุญาตให้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้เครื่องแดงให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเครื่องรุ่นนี้ นะครับ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะครับลูกค้าดูนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบช่องนะนะครับเป็นเครื่องแดงนะครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ทางร้านขอใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายเลยเอาไปพกไปตลาดนัดจะพกไปอะไรก็พกไปเลยนะครับนะพกไปที่ๆพกไประวังโจรตีหัวเอานะครับเขานึกว่าตำรวจนะครับผมนะเพราะบางคนเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้เครื่องดงเครื่องแดงคืออะไรพกไปแล้วดังสู้สู้ซ่าซ่านะครับพวกเขาจะตีเอานะครับระวังนะครับพกพาต้องระมัดระวังนะนะครับไม่ใช่ว่ามีใบอนุญาตแล้วพกไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะเป็นอันตรายต่อตัวเองได้นะครับผมมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทพร้อมใบอนุญาตพกพาใช้งานถูกต้องตามกฎหมายนะครับบางคนบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่มีใบอนุญาตพกพาให้นะนะครับเขาใช่ครับไม่มีใบอนุญาตพกพานะครับแต่ใบอนุญาตนั้นเขาบอกว่าใบอนุญาตมีและใช้นะครับเมื่อเรามีใบอนุญาตมีแล้วเนี่ยเราจะไปไว้ไหนครับเราก็ต้องพกนะครับการใช้งานวิทยุสื่อสารไม่ใช้ไม่พกพาแล้วจะไปใช้งานยังไงฮะเอาไว้ที่บ้านแล้วใช้งานได้ไหมก็ไม่ได้นะครับต้องพกพานะครับเพราะฉะนั้นมันก็ควบไปหมดนั่นแหละครับมีใบอนุญาตใบอนุญาตของท่านเขาจะบอกว่ามีและใช้นะครับใบอนุญาตมีให้มีและใช้ซึ่งเครื่องวิทยุสื่อสารนั่นหมายถึงว่าท่านมีเครื่องแล้วเนี่ย และท่านจะเอาไปใช้งานเนี่ย อ่าเอาหมายถึงว่ามีเครื่องเอาไปใช้งานบางคนบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ใบอนุญาตพกพาเอแล้วไม่ให้ใบอนุญาตพกพาแล้วมีมีเครื่องแล้วมันจะใช้ยังไงอะครับเขาให้เขามีใบอนุญาตให้มีและใช้ถ้าไม่พกพาอะไรมันจะใช้ผมถามนะครับคนที่บอกว่าเขาไม่ให้พกมันมันไม่ใช่นะพี่นะ วิทยุสื่อสารเวลาเราจะใช้งานมันต้องพกครับโอ้เนาะเนาะนี่นะฮะเขาบอกว่าเอ่อความเข้าใจของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคนะสำหรับท่านใดที่เข้าใจคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทพร้อมใบอนุญาตนะครับพร้อมใบอนุญาตครับใบอนุญาตเป็นชื่อท่านเลยถูกต้องตามกฎหมายอ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายหมื่นหมื่นแสนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะโอเคไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถูกต้องตามกฎหมายหมื่นหมื่นแสนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยกเว้นแต่ท่านไปออกนอกลู่นอกทางนอกย่านความถี่อันนั้นก็ระวังตัวเองนะใช้กันระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะไปเครื่องดำได้แต่ระวังระวังเอาละกันแต่ว่าตามกฎหมายคือเขาอนุญาตให้ใช้ความถี่แค่ สองสี่ห้าถึงสองสี่หกเมกะเฮิรตซ์หนึ่งร้อยหกสิบช่องก็ใช้กันแค่นั้นนะครับผมเราไม่จำเป็นที่ต้องนอกแบนด์ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปนะครับ <laughs> ใช้แต่ย่านความถี่ที่เราได้รับอนุญาตนะโอเคเครื่องก็ประมาณนี้นะมีอุปกรณ์ครบชุดนะครับ อ่าแท่นชาร์จตัวเครื่องแบตเตอรี่เสายางนะกิ๊บหลังกิ๊บหลังมีให้นะกิ๊บหลังมีให้โอเคนะครับผมอย่างตัวนี้ผมได้ทดลองแล้วก็โปรแกรมเปิดแบนด์ไปแล้วนะครับก็จะเป็นย่านความถี่นี้นะครับได้นะครับไปได้หนึ่งหกแปดนะครับ
One, six, eight, seven, seven, five.
อันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้อนุญาตให้ใช้งานนะ อันนี้เขาไม่ได้เขาไม่มีในใบอนุญาตนะใบอนุญาตจะให้ใช้แค่ย่านความถี่สองร้อยสี่สิบห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้คือผมทดลองโปรแกรม นะครับเผื่อมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานนะครับนะโอเคนะ อ่า สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง inbox ข้อความเพจนะครับ inbox ข้อความเพจไอ้ตรงข้างหน้าคอมเมนต์นะไม่ต้องไปคอมเมนต์นะมันไม่ร้องเตือนนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะไปพิมพ์สอบถามอะไรข้างหน้าไม่รู้นะครับเพราะมันไม่เตือนมาที่ผมนะครับเพราะฉะนั้นให้ทักข้อความเพจแล้วก็ทาง Line นะครับแอดไลน์ไปนะครับผมหรือถ้าอยากติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ สี่ เก้า นะครับลูกค้านะเพราะว่าเผื่อจะปรึกษาว่าอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นมันได้ไหมโอเคนะโทรได้เลยผมเข้าใจว่าคนที่สนใจจริงๆคนที่จะซื้อจริงๆคนที่ตั้งใจที่อยากจะนำไปใช้งานจริงๆยังไงก็ต้องโทรนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องติดต่อนะครับไม่ใช่ว่าบางทีก็สนใจครับสนใจครับสนใจครับเข้ามาพอผมตอบไปก็เงียบกิ๊บนะเยอะแยะเลยครับตอนนี้คือปวดหัวนะปวดหัวมากเลยนะครับพิมพ์มาตอบไปแต่ไม่ตอบกลับนะครับเงียบกิ๊บเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับน่าจะเป็นบอทของ Facebook นะครับโอเคนะครับผม สนใจทักเข้ามาได้เลยครับผมนะพร้อมใบอนุญาต หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับบอกเป็นที่หนึ่งร้อยรอบในคลิปนี้ไม่เป็นไรนะครับผมแจ้งกันไปนะครับเดี๋ยวเผื่อบางท่านไม่อาจจะเพิ่งจะมาเปิดลำโพงหลังๆคลิปนะครับ <laughs> โอเคครับผมติดต่อสั่งซื้อติดต่อเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ